ยาสระผมมันหมดนะจ๊ะขอยืมยาสระผมแม่หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ยายบอกว่าให้ผมมายืมน้ำปลาที่บ้านพี่อะครับ
รอแป๊บหนึ่งนะ
แม่หนู ป้าเอาน้ำปลามาคืนจ้า
ป้าหยิบมาผิดขวดหรือเปล่าคะนัดว่าป้าดาเป็นคนยังไงอะ
ชอบยืมของแล้วก็ไม่คืน ถึงคืนก็ไม่เหมือนเดิม
นี่แกก็โดนเหมือนกันเหรอ
ชาวบ้านแถวเนี้ยเขารู้กันหมดแหละ ไม่มีใครเขาอยากจะคบหาด้วยแล้ว
แม่หนู เช้าเนี้ยกินอะไรแล้วยัง พอดีอ่ะป้าเพิ่งกลับมาจากวัดน่ะเห็นแม่หนูอยู่คนเดียวป้าก็เลยเอาของมาฝากเยอะเลย
ขอบคุณมากนะคะป้า
จ้ะไม่เป็นไรงั้นป้าขอตัวก่อนนะ
จ้ะ
มาร์คหวัดดีพี่เขาสิลูก <laughs> ไปก่อนนะ
จ้ะ
ไปลูก ค่อยๆเดินลูก มาร์คมาหายายหน่อย
ว่าไงครับยาย
มาร์คเดี๋ยวแกไปบ้านหลังตะกี้นะหลังที่เราเอากับข้าวจากวัดไปฝากเขาอะ
ครับ
ไปบอกเขาว่า ยายกำลังจะกินข้าวพอดีน้ำปลาหมดขอยืมน้ำปลาเขาหน่อย
ได้ครับ
อ้าวน้องลืมอะไรเหรอจ๊ะ
ผมไม่ได้ลืมอะไรหรอกครับ พอดียายของผมเขาอยากกินข้าวต้มอะครับ แต่น้ำปลาที่บ้านดันหมด
<laughs> แล้วจะให้พี่ช่วยอะไรเหรอจ๊ะ
ยายบอกว่าให้ผมมายืมน้ำปลาที่บ้านพี่อะครับ ถ้าใช้เสร็จเดี๋ยวเขาจะคืนให้อะครับ
ได้จ้ะเรื่องแค่นี้เองรอแป๊บหนึ่งนะ
แม่หนู อยู่ในบ้านหรือเปล่าป้าเอาน้ำปลามาคืนจ้า
อ้าวคุณป้าเรียบร้อยแล้วเหรอคะจริงๆไม่ต้องรีบเอามาคืนก็ได้นะคะ เออป้าคะ ป้าหยิบมาผิดขวดหรือเปล่าคะ เมื่อเช้าที่หลานป้าเอาน้ำปลาไปเนี่ย มันยังเต็มขวดอยู่เลยนะคะ ฉันเพิ่งซื้อมาเองอะ
โธ่แม่หนูอย่าโกรธป้าเลยนะ ป้าเผลอตัวไปนิดเดียวอ่ะเมื่อเช้าอ่ะหลังจากกินข้าวต้มเสร็จน่ะ ป้าก็เลยทำอาหารแจกพวกคนยากคนจนน่ะก็เลยใช้น้ำปลาหมดขวดเลยจ้า
อ๋อจ้ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันก็อนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะป้า แต่ว่าส่วนน้ำปลาที่เหลือเนี่ยฉันฝากป้าเอาไปทิ้งถังขยะด้วยก็แล้วกันนะคะ
มีอะไรคะป้า ถ้าจะมาขายของขายตรงอาหารเสริมเนี่ย ฉันไม่รับนะคะ ฉันไม่สะดวกค่ะ
โอ้ยแม่หนู ฉันนุ่งขาวห่มขาวเธอขนาดเนี้ย มันเหมือนคนขายตรงเสียที่ไหน
แล้วป้ามีอะไรเหรอจ๊ะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกจ้า พอดีอ่ะป้าเพิ่งกลับมาจากวัดกับเจ้ามาร์ค ป้าเห็นแม่หนูอ่ะเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หมู่บ้านเราใหม่ๆพอดีอ่ะป้าก็เลยเอาบุญมาฝากเนี่ยของกินน่ากินทั้งนั้นเลย ป้าเอามาฝากนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ งั้นฉันก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้ะป้า ว่าแต่ หลานป้าเขาเป็นอะไรเหรอจ๊ะ เหมือนเขา
อ๋อ เจ้ามาร์คหลานป้านั่นเหรอ มันเป็นเด็กน่าสงสาร พ่อแม่ก็ทิ้งไปหมด เหลือไว้ให้ป้าเลี้ยงคนเดียวนี่แหละ ทุกวันเนี้ย ป้าก็พาไปทำบุญเพื่ออาการจะได้ดีขึ้นนะจ๊ะ ถ้างั้นป้าไม่รบกวนแม่หนูแล้วนะ ทานให้อร่อยนะจ๊ะ มีอะไรก็บอกป้าได้ป้าก็อยู่แถวๆนี้แหละ
ได้จ้ะ
จ้ะไปเจ้ามาร์ค
เออ ป้าจ๊ะ ป้าเป็นอะไรจ๊ะร้องไห้ทำไม
เออแม่หนูจ๋า อย่าหาว่าป้ารบกวนเลยนะ พอดีป้าจะอาบน้ำให้หลานชายป้าคนที่
หลานป้าคนที่พิการใช่ไหมจ๊ะเขาเป็นอะไรจ๊ะ
ใช่จ้ะแม่หนูป้ากำลังจะอาบน้ำให้หลานชายป้าพอดีเผอิญยาสระผมมันหมดนะจ๊ะป้าก็ไม่กล้าออกไปซื้อไม่กล้าทิ้งหลานไว้คนเดียวอะจ้ะ ป้าจะมารบกวนขอยืมยาสระผมแม่หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าเอามาคืนจ้า
โหป้าฉันก็เห็นร้องห่มร้องไห้เรื่องแค่นี้เองได้จ้ะเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะ ป้าอย่าร้องนะจ๊ะ
นี่หลานยายยาสระผมขวดใหม่เต็มขวดเลย ขวดเนี้ยน่าจะอยู่ได้เป็นเดือนเลย
แหมข้าวก็เอามาจากวัดไม่ต้องซื้อส่วนของใช้น่ะ ก็ไปยืมเพื่อนบ้านมา แล้วยายไม่กลัวเขาสงสัยบ้างเหรอ
เดี๋ยวก็ตบปากซะเลยไอ้หลานตัวดีที่ยายทำแบบนี้ก็เพื่อเราสองคนนะประหยัดได้ขนาดเนี้ยแกจะได้มีเงินเหลือไปเรียนสูงๆไง
นี่นัด
ครับเจ๊
ว่า ป้าดาเป็นคนยังไงอะ ชอบใส่ชุดขาวทำบุญกันทั้งยายทั้งหลานเลยอะ แต่ว่า
แต่ว่า ชอบยืมของแล้วก็ไม่คืนถึงคืนก็ไม่เหมือนเดิม
เฮ้ย นี่แกก็โดนเหมือนกันเหรอฉันนึกว่าฉันโดนอยู่คนเดียวอะ เฮ้ย ฉันไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยอะ ฉันกลัวทัวร์ลงว่ะ
โอ้ยพี่ ชาวบ้านแถวเนี้ยเขารู้กันหมดแหละ ไม่มีใครเขาอยากจะคบหาด้วยแล้ว อย่างร้านผมเนี่ย ป้าดาแกสั่งข้าวไปกินที่บ้านจานช้อนก็ไม่เคยมาคืน สงสัยจะเอาไปเปิดร้านเองละมั้ง
ได้ยินเรื่องยายหลานมีอะไรหรือเปล่าคะพอดีว่าฉันเนี่ยเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่เคยเจอป้าแกอยู่อะค่ะป้าแกก็ดูเป็นคนมีน้ำใจจิตใจดีนะคะ
นี่ไง ที่ฉันกลัวทัวร์ลงอ่ะไม่กล้าเอาไปบอกใครเนี่ยก็เพราะว่ามีคนแบบนี้นี่ไง นี่คุณเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ไม่นานอ่ะคุณอยู่ไปสักพักอ่ะเดี๋ยวคุณก็รู้เองอะแหละ
แต่ป้าแกก็มีหลานพิการนะคะป้าแกไม่น่าทำแบบนั้นนะคะ
ไอเด็กพิการเนี่ยฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าพิการจริงหรือเปล่า ฉันเนี่ยอยากให้โป๊ะสักทีหนึ่งคนอย่างคุณเนี่ยจะได้ตาสว่างสักที เฮ้ยพูดแล้วของขึ้น
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
พูดแล้วโมโห แล้วนี่อะไร สั่งข้าวผัดกุ้ง เอาข้าวผัดไข่มาให้
ของมีเท่านี้ครับเจ๊
โอ้ย
แชมพูเพิ่งซื้อมาแท้ๆไงมีแต่น้ำเปล่าวะเนี่ย ป้านะป้า ไม่คิดเลยนะว่าให้ยืมในวันนั้นอ่ะจะคืนฉันมาด้วยสิ่งเนี้ย
คุณคะ คุณโดนเข้าแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อะสิคะ ไม่คิดเลยนะคะว่าป้าแกนุ่งขาวห่มขาวแถมหลานแกยังพิการเนี่ย ไม่คิดเลยว่าแกจะทำกับฉันแบบเนี้ย
ก็ฉันบอกคุณแล้วไงคะว่าอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวคุณก็โดน เป็นไงคะโดนเข้าไปจริงๆเนี่ยไปไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ
นี่คุณ เราไม่คิดมีใครจะเอาเรื่องป้าแกเลยเหรอ
ไอ้คิดมันก็คิดอยู่หรอกค่ะแต่ว่าไม่มีใครไปเป็นพยานให้ฉันนะสิ เฮ้ย ของที่ป้าแกยืมไปจากฉันเนี่ย แต่ละชิ้นน่ะ ได้คืนบ้างไม่ได้คืนบ้างกลับมาในสภาพที่ไม่สมประกอบบ้างล่ะฉันถามป้าแกว่าแกจะรับผิดชอบยังไง แกก็ตีหน้าเศร้าอะค่ะ
เหมือนที่แกชอบเอาข้าววัดมาฝาก
ก็เพราะแบบนี้ไงคะป้าแกชอบอ้างว่าเป็นคนใจบุญเลี้ยงหลานพิการจะอ้าปากว่าแกเนี่ยก็สงสารแล้วอะ
งั้นเราสองคนต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะค่ะ ไหนของกลางอยู่ไหนพาฉันไปหาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ยคุณตำรวจคะเบาๆสิคะฉันเจ็บนะคะเนี่ยคุณตำรวจ โอ๊ย คุณตำรวจคะ
ไหนของกลางอยู่ไหนถ้าแกไม่บอกนะแกติดคุกแน่
นี่เลยค่ะคุณตำรวจคะกระป๋องนี้แหละค่ะฉันจำได้
นี่ไงหลักฐาน ยาเป็นถุงๆเลยหลักฐานมัดตัวขนาดเนี้ยแกติดคุกหัวโตแน่
คุณตำรวจคะกระป๋องแป้งเนี้ยมันเป็นของฉันก็จริงแต่ยาเนี่ยไม่ใช่ของฉันแน่ๆอะค่ะเพราะว่าฉันซื้อแป้งมาฉันเพิ่งใช้ไปได้แค่ครึ่งเดียวเองนะคะ
แล้วแป้งเนี้ยมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วถ้ายาถุงเนี้ยไม่ใช่ของแกแล้วมันจะเป็นของใครสายของฉันอะรายงานมาไม่ผิดแน่
สายของคุณน่าจะรายงานมาผิดบ้านหรือเปล่าคะยาเนี้ยมันอาจจะเป็นของป้าเจ้าของบ้านนี้ก็ได้นะคะ
นี่นางหนู เอ็งอย่ามาปักปำป้าแบบนี้ไม่ได้นะโว้ยป้าไม่รู้เรื่อง แป้งเนี่ยป้ายืมเองมาใช้ก็จริงอะแต่ของข้างในน่ะ ไม่ใช่ของป้านะโว้ย
ซัดทอดกันไปมาแบบเนี้ย ก็จับเข้าคุกกันทั้งคู่เลยจะได้จบจบ
โอ้ยคุณตำรวจป้าติดคุกไม่ได้นะคะป้าแก่แล้วแถมยังเข้าวัดทุกวันป้าไม่ทำเรื่องชั่วๆแบบนี้แน่ๆค่ะแถมหลานป้าน่ะก็พิการ ฉันติดคุกไปแล้วใครจะดูแลหลานฉันล่ะ
ยาย มีเรื่องอะไรกันเนี่ย ทำไมเสียงดังไปถึงข้างนอกนู่นน่ะ
อ้าวป้าไหนบอกหลานพิการไงอย่างนี้โดนหลายกระทงเลยนะเนี่ย
โอ้ย จะเป็นลม โผล่เข้ามาทำไมวะตอนนี้
นี่ป้าใจเสาะจริงๆเลยนะ ฉันเลยอยากรู้จริงๆว่าป้าเนี่ยทำแบบนี้ทำไม ป้ามาอ้างเป็นนักบุญ แถมยังหลอกว่าหลานพิการอีกแล้วก็มาทำร้ายเพื่อนบ้านแบบเนี้ยป้าทำไปทำไมเนี่ย
ใช่ป้า ถ้าเกิดว่าป้าอยากประหยัดจริงๆเนี่ยป้าไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ ป้าเที่ยวไปยืมของชาวบ้านเขาไปทั่วจนชาวบ้านเนี่ยเขาเอือมป้าไปกันหมดแล้ว ฉันอยากรู้จริงๆเลย ถ้าเกิดว่าป้าเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆเนี่ยใครจะมาช่วยป้าฮะ
ใช่แล้วป้าเนี่ยก็ดันไปหลอกคนอื่นว่าหลานพิการด้วยแล้วหลานก็ดันเชื่อป้าอีกโอ๊ยแบบเนี้ยพังคูณสองเลย
แล้วที่วันนี้ฉันสองคนทำแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้ป้าก็แล้วกัน แล้วของที่ป้ายืมเขามาแล้วยังไม่เอาไปคืนเนี่ยป้าก็รีบเอาไปคืนเขาซะก่อนที่เขาเนี่ยจะแจ้งตำรวจมาจับป้าจริงๆ
นี่ป้าถ้าสมมติว่าเรื่องวันนี้เป็นเรื่องจริงอะป้าติดคุกหัวโตแล้วถือว่าเป็นการกลับตัวกลับใจแล้วกันนะป้า แล้วส่วนยาเนี้ยวิตามินซีป้ากินได้อะ
ฮะ วิตามินซี